เขาบอกว่าคุณพ่อสามีเป็นอัลไซเมอร์เดินไม่ได้นอนอยู่โรงพยาบาลมาห้าปีแล้วให้อาหารทางสายยางไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น อย่างนี้ถือเป็นการนอนชดใช้กรรมหรือเปล่าคะขณะนี้อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ถ้าหากท่านต้องจากไปเราควรทำอย่างไรคะ คำว่าต้องจากไปนี่ผมเข้าใจว่าผู้ถามคงจะหมายถึงว่าควรจะใช้พวกอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ไปยื้อชีวิตหรือเปล่าหรือว่าเราควรจะ ปล่อยท่านไปอะไร
ของเราเนี่ยเรายังไม่มีกฎหมายที่รองรับการุญยฆาตเพราะฉะนั้นก็คิดว่า เราไม่ควรจะต้องคิดถึงข้อนี้ก็คงจะถึงมันมันมันจะไปตามธรรมชาติหรือตามอะไรก็ตามนะคะ เราก็ไม่ควรจะไปคิดว่าเราจะไป เป็นผู้ตัดสินหรือว่าใช้วิธีการที่มันไม่ถูกต้องตามธรรม ทีนี้เอ่อการที่ผู้ป่วยเป็นอัลไซเมอร์อยู่ พระพุทธเจ้าบอกเรื่องของกรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ท่านจะเข้าใจได้อย่างถ่องแท้การที่เราอยากจะไปรู้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอจินไตยคือมันเกินที่ ปัญญาที่เรามีอยู่และเราจะไป คิดหรือเราจะไปเข้าใจได้นะคะ เราก็ดูเอาไว้ก็แล้วกันแล้วก็นึกถึงว่าทำอย่างไรเราถึงจะ รักษาตัวเราให้ไม่เป็นอัลไซเมอร์ เพราะว่าเราเองเราก็รู้สึกว่า เราคงสลดใจเราถึงถามคำถามนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็ เราก็คิดสิคะว่าสังคมทุกวันนี้เนี่ยมันมีอะไรที่เทียบกับสังคมสมัยปู่ย่าตาทวดเราเพราะเท่าที่เราได้ยินปู่ย่าตาทวดเราไม่ไม่มีไม่มีอัลไซเมอร์นะแล้วก็ไม่เห็นจะทุกข์ทรมานแล้วก็ไม่เห็นจะนอนเป็นผักให้ลูกหลานต้องดูแลอย่างเดี๋ยวนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยท่านก็จะพึ่งพาตัวเองเออยังมี การ เดินเหินหรือทำทำอะไรอะไรอะไรได้แล้วก็มีจำนวนไม่น้อยที่เข้านอนคืนนี้และรุ่งเช้าเอ้าทำไมไม่ตื่นปรากฏว่าไปเรียบร้อยแล้วซึ่ง เราก็เคยนึกอิจฉาว่าถ้ามันมีวิธีเลือกได้ความตายเนี่ยนะคะเราก็คงจะขอจองแบบนี้มันมันดีออกจะตายไปแต่ทุกวันนี้ เราพบว่ายิ่งความก้าวหน้าทางวิชาการทางวิทยาศาสตร์ทางอะไรมันดีขึ้นเยอะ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 แต่ทำไมคุณภาพชีวิตของเรามันถึงบกพร่องลงจะเป็นไปได้ไหมที่เราละทิ้งเรื่องของจิตใจกันมากเราไม่ปฏิบัติเราไม่เอ่อ มีศีลมีทานมีภาวนากันอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านเคยสอนว่าการศึกษาเนี่ยจริงๆแล้วก็คือไตรสิกขา วิชาสามอย่างคือทานศีลภาวนานะคะ เราเดี๋ยวนี้เราเรียนจะไปรู้เรื่องนอกโลกเรื่องดวงดาวเรื่องโน้นเรื่องนี้แต่เราไม่รู้จักตัวเราและเราไม่รู้วิธีว่าเราจะดำเนินชีวิตยังไงให้เรามีความสุขเรามีความปลอดภัย ตรงนี้นะคะเป็นสิ่งที่เราน่าจะฉุกคิดและเราก็น่าจะ หาวิธีที่ทำอย่างไรเราถึงจะปกป้องตัวเราให้ปลอดภัยตามควรค่ะ